คลังแสงแห่งเปอร์เซีย ยี่สิบ อาวุธปฏิวัติสมรภูมิของอิหร่าน อิหร่านคือชาติที่นิยามตัวเองขึ้นมาใหม่ จากเศษซากของสงคราม และแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตร พวกเขาสร้างสรรค์ยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง ล้ำสมัย และน่ากลัวที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลาง ด้วยมันสมองและสองมือของตนเอง อันดับที่ ยี่สิบ ปืนเล็กยาวจู่โจมมาซาฟ จิตวิญญาณแห่งการพึ่งพาตนเองในมือของทหารทุกนาย มาซาฟคือคำตอบของอิหร่านต่อปืนเล็กยาวชั้นนำของโลก ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจม บทบาท อาวุธประจำกายมาตรฐานที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอิหร่าน มันคือเขี้ยวเล็บแรกที่ศัตรูจะได้เผชิญในสนามรบ คุณสมบัติเด่น มาซาฟ คือวิวัฒนาการที่ผสมผสานจุดเด่นของปืนตะวันตก เข้ากับความต้องการของตนเอง มาพร้อมรางพิคาทินีสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมครบครัน แต่ยังคงไว้ซึ่งความทนทานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของตะวันออกกลาง อันดับที่ สิบเก้า ปืนใหญ่อัตราจรราดสอง เสียงฟ้าคำราม แห่งสนามรบ มันคืออำนาจการยิงสนับสนุนที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและรุนแรง ประเภท ปืนใหญ่อัตราจร บทบาท ทำลายที่มั่นปืนใหญ่ แนวป้องกัน และการรวมพลของข้าศึกในระยะไกล สร้างความได้เปรียบให้แก่กองกำลังภาคพื้นดินก่อนเข้าปะทะ คุณสมบัติเด่น ราดสอง คือการผสมผสานแคร่รถ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ของอเมริกา เข้ากับป้อมปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ออกแบบโดยอิหร่านเอง มันคือสัญลักษณ์ของการดัดแปลงและปรับปรุงเทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความคล่องตัวสูง และสามารถยิงแล้วหนี Shoot and Scoot ได้อย่างรวดเร็ว ยานรบหุ้มเกราะ Karrar หัวใจสิงห์แห่งกองทัพบก Karrar คือคำประกาศว่าอิหร่านพร้อมแล้วที่จะสร้างรถถังหลักที่ทัดเทียมมหาอำนาจ ประเภท รถถังหลัก บทบาท หัวหอกในการบุกทะลวงแนวป้องกัน ทำลายยานเกราะฝ่ายตรงข้าม และเป็นศูนย์กลางอำนาจการยิงของหน่วยยานเกราะ คุณสมบัติเด่น Karrar คือการอัปเกรด ที เจ็ดสิบสอง ของโซเวียตสู่ขีดสุด มันถูกติดตั้งเกราะปฏิกิริยารุ่นใหม่ ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย และป้องปืนที่สามารถยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้ มันคือการแสดงศักยภาพทางวิศวกรรมย้อนกลับ และพัฒนาต่อยอดที่น่าทึ่ง ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังโทฟาน เพชฌฆาตแห่งยานเกราะ อาวุธที่เปลี่ยนทหารราบธรรมดาให้กลายเป็นนักล่ารถถัง ประเภท ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง บทบาท หยุดยั้งการรุกของขบวนยานเกราะ ทำลายรถถัง และที่มั่นแข็งแกร่งของข้าศึกจากระยะไกล คุณสมบัติเด่น โทฟาน คือผลจากการทำวิศวกรรมย้อนกลับขีปนาวุธ บี จี เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด ทาวของสหรัฐ อิหร่านได้พัฒนาต่อยอดจนมีหลายรุ่น มีหัวรบแบบ tandem charge ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะปฏิกิริยาโดยเฉพาะ อันดับที่ สิบหก โดรนสอดแนมและโจมตี Mohajer-6 เหยี่ยวพิฆาตแห่งฟากฟ้า สายตาที่มองการไกล และกรงเล็บที่พร้อมสังหารจากเบื้องบน ประเภท อากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี บทบาท ลาดตระเวน สอดแนม ชี้เป้าหมายให้ปืนใหญ่และขีปนาวุธ และทำการโจมตีเป้าหมายสำคัญด้วยตนเอง คุณสมบัติเด่น Mohajer-6 มันสามารถบินได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง บรรทุกขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงตระกูลกาเอ็มได้ถึง สี่ ลูก ทำให้มันเป็นได้ทั้งผู้สังเกตการณ์และผู้สังหารในภารกิจเดียว อันดับที่ สิบห้า เครื่องบินขับไล่ F สิบสี่ Tomcat ที่อัปเกรดโดยอิหร่าน ฟีนิกซ์แห่งเปอร์เซีย ตำนานสงครามเย็นที่ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพด้วยเทคโนโลยีของอิหร่านเอง ประเภท เครื่องบินขับไล่สกัดกั้น ครองความได้เปรียบทางอากาศ บทบาท ผู้พิทักษ์น่านฟ้าอิหร่าน ทำหน้าที่สกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิด และเครื่องบินขับไล่ของศัตรูในระยะไกล คุณสมบัติเด่น อิหร่านคือชาติเดียวในโลกที่ยังใช้งาน F สิบสี่ อยู่ พวกเขาไม่เพียงแค่ซ่อมบำรุงมันได้ แต่ยังอัปเกรดระบบ Avionics และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ดัดแปลงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของรัสเซียให้สามารถยิงจาก F สิบสี่ ได้ และพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกล ฟาคูน เก้าสิบ ของตนเองขึ้นมา อันดับที่ สิบสี่ ขีปนาวุธร่อน Paveh ภูตผีแห่งการโจมตีที่เลื้อยคลานผ่านหุบเขา และหลบหลีกเรดาร์เพื่อส่งความตายสู่ใจกลางของศัตรู ประเภท ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดินพิสัยไกล บทบาท อาวุธสำหรับการผ่าตัดทางยุทธศาสตร์ โจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงในดินแดนของศัตรูจากระยะไกลอย่างลับๆ คุณสมบัติเด่น Paveh มีพิสัยทำการไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันบินในระดับความสูงต่ำมาก และมีความสามารถในการโจมตีแบบฝูง หรือ Swarm Attack โดยประสานงานกันเพื่อโจมตีเป้าหมายเดียวจากหลายทิศทางพร้อมกัน อันดับที่ สิบสาม โดรนพลีชีพ Shahed-136 ฝูงตั๊กแตนแห่งวันสิ้นโลก อาวุธที่เปลี่ยนสมการของสงครามสมัยใหม่ ด้วยจำนวนและราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ประเภท อากาศยานไร้คนขับแบบโจมตีเที่ยวเดียว Loitering Munition บทบาท สร้างความโกลาหล และทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ด้วยการโจมตีแบบ saturation attack หรือการโจมตีจนล้นเกินพิกัด คุณสมบัติเด่น จุดเด่นของ Shahed-136 ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่คือปริมาณและต้นทุนที่ต่ำ อิหร่านสามารถผลิตมันได้จำนวนมหาศาล และส่งมันเข้าโจมตีเป็นฝูงใหญ่ ทำให้ระบบป้องกันภัยราคาแพง ต้องยิงสกัดโดรนราคาถูก ซึ่งเป็นสงครามการทำลายล้างทางเศรษฐศาสตร์ที่ได้ผล อันดับที่ สิบสอง เรือดำน้ำชั้นกาเดีย ปีศาจแห่งอ่าวเปอร์เซีย นักฆ่าเงียบที่ซ่อนตัวในน้ำตื้นเพื่อรอขย่ำเหยื่อที่ไม่ระวังตัว ประเภท เรือดำน้ำขนาดเล็ก Midget Submarine บทบาท ปฏิบัติการซุ่มโจมตี วางทุ่นระเบิด และส่งหน่วยรบพิเศษในพื้นที่จำกัด อย่างอ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุส คุณสมบัติเด่น ด้วยขนาดที่เล็กทำให้กระเดียตรวจจับด้วยโซน่าได้ยากมาก มันถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในน่านน้ำตื้นโดยเฉพาะ สามารถซ่อนตัวรอเหยื่อ และยิงตอร์ปิโดหนักใส่เรือรบที่ใหญ่กว่าได้อย่างไม่คาดคิด อันดับที่ สิบ ขีปนาวุธวิถีโค้ง Fateh หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศัลยแพทย์แห่งสมรภูมิ ขีปนาวุธที่แม่นยำที่สุดในคลังแสงของอิหร่าน ประเภท ขีปนาวุธวิถีโค้งทางยุทธศาสตร์พิสัยไกล บทบาท ทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงด้วยความแม่นยำสูง เช่น ศูนย์บัญชาการ ฐานทัพอากาศ และโรงไฟฟ้า คุณสมบัติเด่น ฟาเทสและรุ่นพัฒนาต่อยอดอย่างโซลฟากา คือความภาคภูมิใจของอิหร่าน มันเป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งที่ยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่ ที่สำคัญที่สุดคือ ความแม่นยำที่มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตร
อันดับที่ สิบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Bavar สามเจ็ดสาม โล่พิทักษ์แห่งเปอร์เซีย คำตอบของอิหร่านต่อ เอส สามร้อย ของรัสเซียที่สร้างขึ้นจากมันสมองของตนเอง ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกล บทบาท สร้างโดมป้องกันเหนือน่านฟ้าอิหร่าน เพื่อปฏิเสธการเข้าถึงพื้นที่ของเครื่องบินรบ และขีปนาวุธศัตรู คุณสมบัติเด่น Bavar สามเจ็ดสาม คือจุดสุดยอดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอิหร่าน อิหร่านอ้างว่ามันมีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือเหนือกว่า เอส สามร้อย โดยสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร และยิงสกัดได้แม้กระทั่งเครื่องบินล่องหน Stealth และขีปนาวุธวิถีโค้ง
อันดับที่ เก้า ขีปนาวุธวิถีโค้งเอมาด หอกที่เปลี่ยนทิศทางได้ อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อหลอกลวงและเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธ ประเภท ขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลาง บทบาท โจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในระยะไกล ด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้น และเพิ่มโอกาสในการเจาะทะลวงระบบป้องกันของศัตรู คุณสมบัติเด่น เอมาดคือการพัฒนาต่อยอดจากชาฮับ สาม แต่จุดเด่นที่สุดของมันคือ หัวรบที่สามารถบังคับทิศทางได้ในระยะสุดท้าย ทำให้มันสามารถเปลี่ยนทิศทางการพุ่งลงสู่เป้าหมาย เพื่อหลบหลีกจรวดสกัดกั้น อันดับที่ แปด ขีปนาวุธวิถีโค้ง Sejjil อสูรร้ายเชื้อเพลิงแข็งที่พร้อมจะปลดปล่อยหายนะได้ภายในไม่กี่นาที ประเภท ขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลางชนิดเชื้อเพลิงแข็ง บทบาท เป็นกองกำลังขีปนาวุธที่พร้อมตอบโต้ได้ทันที สามารถยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่เพื่อความอยู่รอด คุณสมบัติเด่น Sejjil คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอิหร่าน การใช้เชื้อเพลิงแข็ง หมายความว่ามันต้องไม่เสียเวลาเติมเชื้อเพลิงก่อนยิงเหมือนขีปนาวุธรุ่นเก่า ทำให้มันสามารถถูกยิงได้แทบจะทันทีหลังจากได้รับคำสั่ง และเคลื่อนย้ายที่ตั้งได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ยากต่อการโจมตีตอบโต้ อันดับที่ เจ็ด ขีปนาวุธวิถีโค้ง Haj Qasem จิตวิญญาณแห่งการล้างแค้น ขีปนาวุธที่ตั้งชื่อตามนายพลผู้ล่วงลับ พร้อมความเร็วและความแม่นยำเพื่อสังหารศัตรู ประเภท ขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลาง บทบาท โจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ด้วยความเร็วสูงเพื่อลดเวลาในการตอบโต้ของศัตรู คุณสมบัติเด่น Haj Qasem เป็นขีปนาวุธที่เน้นความเร็วในการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ มันถูกออกแบบมาให้พุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วหลายมัคทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศมีเวลาในการตรวจจับ ติดตามและยิงน้อยมาก อันดับที่ หก เรือรบคอร์เวตชั้นชาฮิดโซเลมานี นักรบเงาแห่งท้องทะเล เรือรบที่ผสานเทคโนโลยีล่องหนเข้ากับอำนาจการยิงที่ร้ายกาจ ประเภท เรือรบคาตามารัน คาตามารันคอร์เวต บทบาท ผู้พิทักษ์แห่งอ่าวเปอร์เซียและทะเลอาหรับ สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่ต่อต้านเรือรบผิวน้ำไปจนถึงการโจมตีชายฝั่ง คุณสมบัติเด่น นี่คือเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม ด้วยรูปทรงคาตามารันที่มั่นคง และการออกแบบที่เน้นคุณสมบัติล่องหน ที่สำคัญคือมันติดตั้งท่อยิงขีปนาวุธแนวดิ่ง วี แอล เอส ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีในเรือรบอิหร่านมาก่อน อันดับที่ ห้า ขีปนาวุธวิถีโค้ง Kheibar Shekan ผู้ทำลายป้องปราการ อาวุธที่เกิดมาเพื่อท้าทายระบบป้องกันขีปนาวุธที่ดีที่สุดในโลก ประเภท ขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลางยุคที่ สาม บทบาท อาวุธเจาะทะลวงที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธชั้นสูงของศัตรู คุณสมบัติเด่น Kheibar Shekan คือเพชรยอดมงกุฎทางเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่าน มันมีหัวรบที่สามารถบังคับทิศทางและหลบหลีก maneuver ได้ตลอดระยะสุดท้ายของการเดินทางด้วยความเร็วสูงมาก มันไม่ได้แค่พุ่งลงมาตรงๆ แต่สามารถเต้นระบำกลางอากาศเพื่อหลบจรวดสกัดกั้น อันดับที่ สี่ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Fattah หนึ่ง ดาบโค้งไฮเปอร์โซนิก อาวุธที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของสงครามด้วยความเร็วที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ประเภท ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงไฮเปอร์โซนิก missile บทบาท อาวุธป้องปรามทางยุทธศาสตร์ขั้นสูงสุด สามารถโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงสุดได้ทุกแห่งในภูมิภาค โดยที่ศัตรูแทบไม่มีโอกาสป้องกันตัว คุณสมบัติเด่น Fattah หนึ่ง คือการก้าวเข้าสู่สโมสรมหาอำนาจไฮเปอร์โซนิกของอิหร่าน มันสามารถทำความเร็วได้ถึง สิบห้า มัค และที่น่ากลัวที่สุดคือ ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางทั้งในและนอกชั้นบรรยากาศทำให้มันบินในวิถีที่ไม่สามารถคาดเดาได้โดยสิ้นเชิง อันดับที่ สาม กองกำลังไซเบอร์ของอิหร่าน Iranian Cyber Warfare Unit นักรบในโลกดิจิทัล กองทัพที่มองไม่เห็น ซึ่งสร้างความเสียหายได้เทียบเท่ากับการทิ้งระเบิด ประเภท สงครามไซเบอร์ Cyber Warfare บทบาท ทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ โจรกรรมข้อมูลลับ สร้างความโกลาหลในสังคมของศัตรู และสนับสนุนปฏิบัติการทางทหาร คุณสมบัติเด่น อิหร่านได้พัฒนากองทัพไซเบอร์ของตน จนมีความสามารถสูงติดอันดับโลก พวกเขาสามารถเจาะเข้าระบบควบคุมโครงข่ายไฟฟ้า ระบบประปา ตลาดหลักทรัพย์ และเครือข่ายของรัฐบาลได้ ดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง อันดับที่ สอง เครือข่ายพันธมิตร หรืออักษะแห่งการต่อต้าน กองทัพที่ไร้พรมแดน อำนาจที่แท้จริงของอิหร่านไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ ประเภท สงครามอสมมาตรและสงครามตัวแทน บทบาท สร้างวงแหวนไฟล้อมรอบศัตรู ทำให้สามารถโจมตีได้จากหลายทิศทางพร้อมกัน และยืดขยายอิทธิพลของอิหร่านโดยไม่ต้องทำสงครามโดยตรง คุณสมบัติเด่น เครือข่ายนี้ประกอบด้วยกลุ่มติดอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค เช่น ฮิสบุลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมน และกองกำลังติดอาวุธต่างๆ ในซีเรียและอิรัก อิหร่านให้การสนับสนุนทั้งด้านการเงิน อาวุธ และการฝึกฝน ให้กลุ่มเหล่านี้กลายเป็นกองทัพย่อยที่มีประสิทธิภาพสูง เมืองขีปนาวุธ และมีฐานยิงเคลื่อนที่จำนวนมากทำให้ยากต่อการค้นหาและทำลายให้หมดสิ้น จำนวนมหาศาล เป็นกองกำลังขีปนาวุธที่ใหญ่ที่สุด และหลากหลายที่สุดในตะวันออกกลาง สามารถระดมยิงได้หลายร้อยลูกในระลอกเดียว การพัฒนาไม่หยุดยั้ง มีการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ ที่มีความแม่นยำ ความเร็ว และความสามารถในการหลบหลีกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โครงการขีปนาวุธไม่ใช่อาวุธที่สร้างมาเพื่อใช้ในสนามรบ แต่คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการท้าทาย เป็นคำเตือนที่เงียบงันว่า อิหร่านจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว และนี่คือเหตุผลที่มันครองตำแหน่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอิหร่านอย่างไร้ข้อกังขา และนี่คือทั้งหมดของ ยี่สิบ สุดยอดอาวุธแห่งอิหร่าน คุณผู้ชมอยากให้เราเจาะลึกอาวุธของชาติไหนเป็นชาติต่อไป คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณชื่นชอบสาระความรู้ทางทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ